สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พบกับผมนะครับ ธีระพล คนบ้านนอกนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ธีระพล คนบ้านนอกนะครับ สิพาพี่น้องมาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ อีสานนะครับ การดำรงชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับผม ในชนบทนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนะครับพี่น้อง โดยผ่านนะครับ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ที่ได้เฮ็ดขึ้นนะครับผม ธีระพล คนบ้านนอกก็ขอขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ธีระพลนะครับผม คอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของธีระพล คนบ้านนอกนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนครับพี่น้องครับผม พบพ้อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ